ให้เอาเงินค่าทิปนายเหรอ
จะรู้เบอร์ม้าเข้าวินนะ
หืม
โอ้หวีมุ่ง
ผมกลับมายังไม่น่ากลับมาเธอเชื่ออะไร
หวีมุ่ง
ทุกอย่างไม่เป็นดังหวังพรุ่งนี้เราจะไปสนามม้ากันนะ แกเห็นหรือยัง
เบอร์สามมีสิทธิ์น้อยมาก
อือฮึ
เบอร์สี่วิ่งเร็วแต่ว่ายังขาดความมั่นใจ
อือฮึ
เบอร์ห้าเบอร์หกต้องไม่ได้เข้าแน่ทำที่ดีแทนเบอร์เจ็ด
อะไรม้าเบอร์เจ็ดห่วยที่สุดนะรู้เปล่า
ฮะ ไอ้บ้าเอ้ยแกอยากให้ฉันเจ๊งใช่ไหมไม่เคยเห็นฝีเท้าม้าเบอร์เจ็ดมาก่อนเลย
นี่ทุกคนก็บอกว่าหมาเบอร์เจ็ดมาที่โหลแน่ยังไงก็ไม่เข้าลุง
ก็เบอร์เจ็ด
เชื่ออะไรไอ้พวกวิจารณ์หนังสือพิมพ์คือเชื่อหมดตัว
ฮะ
เออเออ
แน่ไป
เอาเลยเอาเลยลุง
เออเออเออ
อ่า
เออเอาไงแน่
แกอยู่แล้วนี่ฮะ
เฮ้ยลุงไม่ได้ต่อว่าแกนะเว้ยการดูม้าต่างกับไพ่นกกระจอกแกไม่เชื่อบทวิจารณ์แล้วไปแทงเบอร์เจ็ดเนี่ยเจ๊งนะ
ลุงเออ
อะอะไรอะไรเนี่ยเนี่ยอย่าไปไหนนะฉันจะไปซื้อตั๋วก่อน
เออลุงไม่เชื่อผมเหรอเออ
ได้มาแล้ว
นี่เป็นเงินค่าทิปของแกนะ
ยังไงก็ต้องเสี่ยงหน้า
ซื้อหมายเลขหกสองสามสี่วินตัวละห้าร้อย
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ มาออกแล้ววัยวอดจะเป็นตัวนำในสนาม
วิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ววิ่งเลย
ฉลองครบรอบ แปด ปี เมกาเบ็ดแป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 ด พบกับกิจกรรมและสิทธิพิเศษมากมาย คืนค่าคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คืนยอดเสียสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ฝากครั้งแรกรับเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า แปด ปี อย่ารอช้า แอดเมกาเบ็ดแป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 ดแล้วลุย
แซงเลยเฮ้ย
วัยวอดยังนำอยู่
อย่าให้เขาแซงแล้วลุยไป
แซงไปเลย
เอาตามไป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 ที่เบอร์เจ็ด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 แรงขึ้นเบอร์เจ็ดแรงขึ้น
เลย อย่าให้เขาแซงลุยไปเลยสิให้เขาแซง
เบอร์เจ็ดแรงขึ้น เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแรงขึ้นไปเบอร์หกตกลงมาแล้วเข้าวินไปแล้วเบอร์เจ็ดเข้าวินจริงๆ
มาได้ยังไงว่าเบอร์เจ็ดนะฮะ ได้ละสิท่า
เฮ้ย
เบอร์จะไปเข้าได้ยังไงบ้าชะมัด
อืมไม่น่าเชื่อนะอื
อ่าเป็นไง
ม
ยังไง
แทงได้เปล่าลุง
อะฮะ
อ๋อนี่
ได้ใช่ไหม
ฮะ
ได้ใช่ไหม
ลูก้า
อ๋อ
ฮะได้เปล่าฮะ
ถูกมาก แทงเบอร์เจ็ดใช่ไหม
ก็อ๋อก็พอแทงบ้างนะนะ
ยังไงก็ต้องแทงแน่รับรองอ่ะเชื่อ
เออรอเดี๋ยวนะผมไปหาเพื่อนก่อนนะแป๊บเดียว
ต้องได้แน่นอนเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เที่ยวต่อไปเบอร์อะไรดีวะ
เที่ยวนี้ผมคิดว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
อ้าว
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งพูดไม่อย่าพูดอย่าพูดใช้ใช้เขียนมาเขียนมาเขียนบอกมาเขียนบอกมา
อ๋อเขียนเหรอ
เออ
เออ
มีรับลมคมใน
อย่าดูอย่าดู
ฟังฟัง
โอ้ละรวยด้วย
บังไว้
เอาฟังไว้ฟังไว้
อ่ะอ่ะนี่ลุง
ฟังไว้
อ่าอ่า
เบอร์เนี้ย
ฮะ
รับรับ
แน่นะโอเค
เออ
อ่ะอ่ะ
อ่าฮะ
ตามไปตามไป
ไปไปตามตามตาม
อ่า เบอร์แล้วโอ้โหเบอร์หก รวยเละละงวดนี้
เฮ้ยไม่ต้องหรอกนะพี่
เออวันนี้
เย็นๆนะ
เซิน
พี่เซินนี่ขยับหน่อยสิเออ
ฮะ
นาลู่มีอะไรไม่สบายใจเหรอ
ไม่มีอะไรแล้วก็แค่เรื่องของลูกสาวเธออยากหาเงินรักษาเขาจะต้องมาเล่นเสียหมดเลยสิ
มันเศร้า
ฮะนี่อาจีไม่สบายเหรอ
เขาเป็นโรคหัวใจรั่วต้องใช้เงินค่าผ่าตัดใครจะไปรู้ว่าจะมาเสียหมดแล้วเวรกรรมจริงๆเลย
เออ เอางี้นาลู่ ขอดูขอดูตัวหน่อยได้มา
อยู่นี่ดูไปก็ป่วยการ
ดูแล้วอาจช่วยได้นะ
ช่วยอะไรได้แล้วเราจะมีเงินอยู่ในมือถึงจะช่วยได้
ขอดูก่อนนะ โอเคโอเค เมื่อกี้เบอร์เจ็ดเข้าวิน
งวดนี้เที่ยวนี้รวยแน่
นี่เที่ยวหน้าเบอร์หกชัวร์เลยนะจะบอกให้
เอ้ยยังไงเที่ยวนี้รวยไปสั่งอาหารรอได้เลย
แน่นอนแน่นอน มาเบอร์หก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 
มากำลังสูสีกันอยู่
เบอร์หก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 อย่าหกเขมรนะเบอร์หก
สวัสดีครับเป็นดูหนัง
สี ออกตามตัว
หกอย่างเดียว
หกหกหก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เบอร์เก้าอย่าเข้านะเบอร์เก้าอย่าเข้านะเบอร์เก้าอย่าเข้านะ
ติดไปแล้วนะว่าให้
อย่านะเบอร์เก้าอย่าเข้านะ
โอ้ย ก้าวมาทำไมพังแล้วพังแล้ว
หมดเลย เลิกมองหน้าเยอะทีไว้ฉันก็เจ๊งเหมือนกันนะ
ไม่น่าไปเชื่อเขาเลยนะ
ใช่ไม่น่าเชื่อเลย
โอ้ยเลย
เนี่ยเอาสินี่แกทำไมวะให้จะแทงเบอร์หก
นะลูกดูนี่สิเห็นไหม
ตัวแทงเปลี่ยนเป็นเบอร์เจ็ดได้
มาแล้วเขาวินนี่ฮะ
ไงเนี่ย
นี่แกเปลี่ยนแกเปลี่ยนเบอร์เหรอ
ใช่แล้วเขาทำได้
รีบไปขึ้นเงินเลยไปเลยเข้าไปแล้วก็เลิกเล่นทุกอย่างเลยนะเข้าใจไหม
รู้แล้วอาซิงยังไงต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ
อย่ามาจะพูดมากแล้วรีบไปขึ้นเงินกันดีกว่า
ขึ้นเงินกันไป
โอ้
ยนี่นี่นี่ไอ้หลานชายแกรู้ใช่ไหมว่าทำอะไรลงไปอ่ะนี่ช่วยเปลี่ยนเบอร์หกเป็นเบอร์เก้าด้วยอ่ะอ่ะ
ก็เมื่อกี้มันเขียนเลขเก้าไปแล้วนี่
แกเขียนฉันเลขหกอย่าพูดมากเลยนะ
ไม่ได้นะผมใช้พลังจิตอย่างพร่ำเพรื่อไม่ได้นะ
ทำไม
เดี๋ยวนี้ใช้ได้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเองอ่ะผมเปลี่ยนอะไรไม่ได้อีกแล้วตอนนี้
เดือนละสองครั้งเหรออะไรกันวะถ้างั้นก็เลยไม่ได้ทุกวันนะสิ
เล่นฟุตบอลสิ
ฟุตบอล
อืม
แกเล่นได้เหรอฮะ ต้องอย่างนั้นหมอบอกว่านี่คือยาพิเศษสุดกินแล้วจะนอนพักผ่อนสบายๆดีขึ้นบ้างไหมเออทายสิในมือฉันมีอะไร
นิ้วมือไง
ถึงว่าสิ ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ผล เดี๋ยวลุงจะต้มยาจีนให้กินนะฮะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
พี่สิง
โอ้โอ้
อยู่นี่เอง
พี่สิงอยู่นี่เองอาจีมาเยี่ยมเลย
อ๋องั้นเหรอ อาจีเด็กดีเอ๊ะอาผีมีความสุขอะไรเหรอเนี่ย
โอ้คืองี้นะเออพี่สิง ฉันได้ยินนะลูกบอกว่าพี่น่ะมีอะไรที่พิเศษ
พิเศษอะไรอ่ะฮะ
ฉันก็เลยอยากให้พี่ช่วยเปลี่ยนสรีระให้หน่อยคืออยากให้มันใหญ่กว่าเดิมนะ
อ๋อเออผมเคยทำแต่ให้มันเล็กลงกว่าเดิมอ่ะได้แค่นั้นเอง
โอ้ไม่เป็นไรก็ยังได้อยากให้ช่วยเปลี่ยนสะโพกให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอ้โห เล็กก็ได้ใหญ่ก็เอา
<laughs>
เอออาตา
อ่า
นี่ได้รับตามานี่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 มีจดหมายฉบับหนึ่ง
ฮะฮะ อะไรฮะ จดหมายอะไร
นี่จดหมายฉันช่วยถือให้มาก็ได้
สนกูเหรออืม
อืม
อืม
ดูหน่อยนะ
อืมทะลึ่ง
เป็นจดหมายอะไรอ่ะ
จดหมายเรียนเชิญ